เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพที่ผ่านมาพี่น้องได้เห็นบรรดาพรรคการเมืองต่างๆซื้อเสียงมีบรรดาสสย้ายพรรคไปมาจนประชาชนสับสนทั้งนี้เหตุเกิดจากการที่พรรคการเมืองมีการสะสมทุนจากการบริหารงานทุจริตคอร์รัปชันงบประมาณในรูปแบบต่างๆกันจากโครงการของรัฐ จวบจนถึงการเลือกตั้งในวาระอันใกล้นี้พรรคการเมืองยังนำเสนอรูปแบบการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์หนักกว่านั้นคือการสมคบคิดวางแผนครอบงำเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือผ่านระบบการเลือกตั้งหลังจากการเลือกตั้งจะเห็นการตระบัดสัตย์ของนักการเมืองที่พูดไว้อย่างแต่กลับกระทำในทิศทางตรงกันข้ามเช่นการบอกว่าไม่ร่วมผสมพันธุ์กับเผด็จการแต่ภายหลังยอมเสียอุดมการณ์ไปร่วมด้วยเพียงเพื่อจะได้เข้าไปเป็นฝ่ายบริหารเสมือนหนึ่งการหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศทั้งนี้เพื่อให้ได้ ทุจริตสะสมทางทุนทางการเมืองและกลับมาเป็นรัฐบาลอีกในขณะที่คอร์รัปชันกัดกินไปทั่วทุกวงการต้นเหตุจากพรรคการเมืองที่ยึดถือเอาทุนการเมืองมากกว่าอุดมการณ์ การต่อสู้ของผมนั้นกระทำในนามประชาชนจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้พรรคการเมืองได้เรียนรู้ว่าประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของพรรคการเมืองอีกต่อไป ขอยกตัวอย่างกรณีกัญชาเสรีนับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่พรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดด้วยความไม่ระมัดระวังและเร่งรีบเพื่อนำผลงานไปใช้ในการหาเสียงความเป็นจริงกัญชาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาโรคได้ทุกโรคแต่กลับมีโทษมหันต์โดยไม่มีการควบคุมเป็นไปเพียงด้วยกฎกระทรวงผลลัพธ์ของกัญชาสะท้อนไปถึงพ่อแม่ที่มีลูกเด็กเยาวชนเข้าถึงกัญชาได้ง่ายขึ้น ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าจำเป็นต้องควบคุมกัญชาที่อ้างว่าเพื่อการแพทย์แต่กลับไม่ได้ให้แพทย์เป็นผู้ออกใบสั่งยามีการซื้อขายกันอย่างเสรีโดยไร้การควบคุมอย่างจริงจังอีกทั้งพรบกัญชงกัญชายังไม่ผ่านสภาแสดงให้เห็นว่ามีพรรคการเมืองในสภาที่ไม่เห็นด้วยต่อร่างกฎหมายดังกล่าว การรณรงค์ของผม ในนามประชาชนที่ต่อต้านกัญชาเสรีย่อมเป็นสิทธิที่รับรองในรัฐธรรมนูญทั้งนี้เรื่องรถไฟสายสีส้มที่มีการเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐแตกต่างกันถึงพันเท่า โดยบริษัทที่ถูกกีดกันเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐ เจ็ดหมื่น ล้าน ภายในระยะเวลาการเดินรถ สามสิบ ปีแต่บริษัทที่ชนะประมูลกลับเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้รัฐเพียง เจ็ดพัน ล้าน เท่านั้น ย่อมแสดงให้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลเป็นอย่างยิ่งและทำให้รัฐเสียประโยชน์ที่ควรจะได้ถึง หกหมื่น ล้านบาท เราไม่อาจทราบได้ว่าผลประโยชน์เหล่านั้นไปตกอยู่กับผู้ใด ในการประชุมครม.ที่ผ่านมามีความพยายามที่จะอนุมัติโครงการสายสีส้มให้ทันก่อนมีการยุบสภาทั้งทั้งที่มีการฟ้องร้องอยู่ที่ศาลปกครองถึงสองคดี ทั้งสองเรื่องเป็นผลประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดพรรคภูมิใจไทยยังมีการจัดตั้งในรูปแบบของพรรคการเมืองมีการหาเสียงมีการสื่อสารถึงประชาชนการที่ประชาชนได้ตอบโต้สื่อสารกลับย่อมเป็นสิทธิโดยชอบธรรมผมไม่ได้นำเรื่องส่วนตัวมากล่าวโจมตีตรงกันข้ามพรรคภูมิใจไทยและสื่อพันธมิตรอย่างผู้จัดการได้ใช้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมมาโจมตี จะเห็นได้จากการแถลงข่าวของพรรคภูมิใจไทยการต่อต้านของผมเป็นไปด้วยความสุจริตไม่ได้ทำให้ประชาชนทั่วไปเดือดร้อนไม่ได้ปิดถนนไม่ได้ปิดสนามบินหรือทำให้สังคมมีปัญหาแต่อย่างใด พฤติการการฟ้องร้อง ประชาชนอย่างผมของพรรคภูมิใจไทยทำให้เห็นได้ว่า เป็นการกลั่นแกล้งประชาชนเพียงคนเดียว โดยการขู่ว่าบรรดาผู้สมัครสส ของตัวเอง จะใช้วิธีการฟ้องร้องเพื่อให้ประชาชนอย่างผมเดือดร้อน เป็นการกระทำที่สอให้เห็นถึงความไม่สุจริตทั้งนี้เพื่อให้ผมเกรงกลัวโดยใช้ช่องทางของกฎหมายปิดปากผมยินดีที่จะสู้ตามกระบวนการใช้วิถีทางประชาธิปไตยในการต่อสู้ทั้งนี้เพื่อให้เห็นว่าการที่ประชาชนไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพรรคการเมืองย่อมเป็นสิทธิอันชอบธรรมหากประชาชนคนใดเห็นด้วยสามารถโหวตให้พรรคภูมิใจไทยหากใครไม่เห็นด้วยก็สามารถไม่โหวตให้พรรคภูมิใจไทยได้การกล่าวหาต่างๆของผมนั้นเป็นเรื่องนโยบายและผลประโยชน์ของสังคมประเทศชาติส่วนรวมเป็นหลัก และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงปรากฏตามข่าวที่สื่อมวลชนและสังคมได้เห็นผมขอยืนยันอีกครั้งว่าการต่อต้านจะดำเนินการไปในอนาคตโดยเฉพาะในช่วงการรณรงค์การเลือกตั้งทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจว่าการเลือกตั้งพรรคใดและการให้บทเรียนแก่พรรคการเมือง ไม่ให้กระทำการตามอำเภอใจโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ต่อส่วนรวมได้รับรู้การทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้สังคมได้ตื่นตัวตระหนักถึงภัยต่อสังคมท้ายสุดนี้ทำให้ประเทศไทยได้พัฒนาเทียบเท่าอารยประเทศขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนจงได้รับชัยชนะมีสติปัญญาในการตัดสินใจตามระบอบประชาธิปไตย ขอขอบคุณครับกับผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์